โย่ฮัลโหลสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เข้ามาอยู่ เกม minecraft เอาชีวิตรอดซีรีส์ เอาชีวิตรอดครึ่งหัวใจกันนะ EP 2 แล้วโอ้โห ซึ่งทุกคนอาจจะสงสัยว่าผมมาอยู่หมู่บ้านนี้ได้ไง ก็คือผมเดินมาครับ เดินมาตั้งไกลไกลเอาง่ายก็คือผมอยากจะ อัดคลิปตรงนี้เลยแล้วกันนะเพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะนานหรือ เดี๋ยวมันจะเดินทางไกลแล้วทุกคนเดี๋ยวทุกคนจะเบื่อไหม หากล่องดีกว่ามีป่ะหมู่บ้านเนี่ย มีป่ะเอ้ยมีด้วย มีอะไรอุ้ยของดีของดี ของดีด้วยของดีของดีอ่ะ เฮ้ยของดีอ่ะ โอ้มา โอ้ โคตรของดีเลย ไหนดูสิ แวะทีละบ้าน ทีละหลังอุ้ยบ้านนี้ก็มีอุ้ยมีเพชร เอานี้ออกกัน มีที่ขุดเอานี่ไป โอเค แล้วก็ใส่ โอเคเอากล่องมาเอากล่องมาเอากล่องมา ลืมไปเอากล่องตรงนั้นด้วย โอเคเอ้ยดีเลยดีเลยดีเลย หมู่บ้านนี้มีแต่ของดีเว้ย โอเคเอามาแต่กล่องเด้ออย่าเอามาอย่างอื่น4 อันแล้วโอเคดีอยู่ถือว่าดี ถือว่าคุ้มอยู่หมู่บ้านเนี่ย หรือว่าจะอาศัยอยู่หมู่บ้านนี้ตลอดเลยดีไหมทุกคน ก็ไม่อยากหรอก ต้องหาทางสร้างบ้านอย่าพึ่ง อย่าหาพึ่งเขามากมั้งนั่นแหละ ที่เขาเรียกกัน แล้วก็อย่างนี้ โอเค เอ้ยเขาบอกเอ้ยลืม มีคน คอมเมนต์ว่าพี่สามารถพี่สร้างบ้านต้นไม้ได้ไหมครับได้ครับได้ครับได้จัดไปครับ จัดไปครับ เพื่อเองอยู่แล้ว แต่มันจะต้องมีผงกระดูกนะเพราะถ้าเกิดไม่มีผงกระดูกคือแย่ ใช่ผมก็ต้องไปหาอีกทีนะผงกระดูกอ่ะ ใช่ มันถึงทำได้นะ มาทำบ้านต้นไม้ดีกว่า คิดอะไรหนุกๆออก คิดอะไรหนุกๆออกแล้ว หนุกๆสร้างบ้านต้นไม้ ใช่ หน้านี่มีอะไรไหม เอ้ยมีไม้โอเค โอ้จะได้ไป ผมไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าในบ้านต้นไม้เพราะมันผมไม่มีกระดูกผงกระดูกเลย อ่ะเอาเป็นว่า เอาง่ายเอาเป็นว่าถ้าเกิดตอนไหนผมมีผงกระดูกแล้วผมจะทำให้เพราะตอนนี้ผมมีอันนี้แหละ นี่ มีอันนี้ให้แล้ว ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง มานอนดีกว่านอนดีกว่า นอนบ้านสักหลังดีกว่านอนบ้าน หลังนี้ดีกว่า เอา ไม่เป็นไรแย่งลุงแล้วกันนะ ไม่เป็นไรแย่งลุงเลยแล้วกัน เฮ้ยของโคตรดีอ่ะของฟูมากอ่ะใช่ คือของโคตรดีอ่ะ มีกล่องอันไหนอีกไหมที่ผมยังไม่เอาอ่ะ เพราะว่าเหมือนผมจะยัง ขุดเอาไม่ครบนะกล่องอ่ะ จำได้คร่าวๆนะจำได้ แต่หลังไหนอ่ะ จำไม่ได้เหมือนกัน แล้วนี่ผมก็อยากได้นะ จะไม่ดีกว่าเพราะของตอนนี้ก็จะเต็มแล้ว เดี๋ยววางโต๊ะครับดีกว่า เปลือกหลอดอาหารจริงๆ เดี๋ยวถ้าเกิดมันทำได้แล้วก็ขอทำนะ เดี๋ยวก็ทำเป็น เหล็ก เอ้ยโอเคเอ้ยดีอยู่ มาทำเป็นเหล็กเอาแปรรูปมาทำเป็นเหล็ก โอเค ซึ่งส่วนอันนี้ก็คือโยนทิ้งเถอะ ไม่ใช่ผมรู้นะคือมันค้าไม่ได้ เอาจริงๆก็คือผมอยากจะให้ช่องว่างกระเป๋ามันผมมันว่างบ้างนั่นแหละ เอานี้ไปปลูกด้วยดีกว่า ยังไงก็จะสร้างบ้านต้นไม้ละ เดี๋ยวนะอ๋อก็อันเดียวอันนี้ว่ะเอามาทำไมนี่ อันเดียวกันนี่ว่ะ ก็อันเดียวกันนี่ว่ะ โอเค โอเคไป เดี๋ยวเอามันฝรั่งด้วยเอามันฝรั่งด้วย อุ้ยโอเค เหมือนว่าผมยังจะสำรวจไม่ครบนะ โอเค เดี๋ยวไม่อยากกินไม่อยากกินเดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้ดีกว่า แป๊บหนึ่งโอเคทิ้งไป หมู่บ้านนี้มีแค่มันฝรั่งเนาะโอเคไม่เป็นไร ไม่ได้ว่าหรอก มันฝรั่งเหมือนผมจะมีแล้วนะแล้วจะมาเอาทำไมอีกวะ แล้วผมจะเอาอีกทำไมไม่เป็นไร ขอโทษแล้วกัน ลืม เอ้ยเดี๋ยวสำคัญเอ้ยอยากได้นี่ ได้เป็นวอล์กปะ เออ นี่ มันสามารถทำเป็นฟาร์มนี้ได้นะทุกคนทำฟาร์มหิมะ สวยเลยสวยเลยแจ่มแมวแจ่มแมวแจ่มแมว แจ่มแจ่ม โอเคเอ้ยนานๆทีมันจะเกิด อุ๊ยกระดูกสวย ไม่อยากได้กระดูก มันจะเกิดให้หรือเปล่าก็แค่นั้นแหละ เพราะมันเกิดในแถวนี้ไม่ได้ด้วยดูสภาพอากาศ อ่าฮะ มีอะไรอีกบ้างที่ผมต้องเอาหรือไม่มีละเพราะถ้าเกิดไม่มีแล้วผมจะออกเดินทางละ ใช่ แต่ผมก็เซฟไว้ที่หมู่บ้านนี้นะเดี๋ยวมันเผื่อมันตาย เดี๋ยวก่อนอื่นก่อนที่จะจาก ดินแดนหิมะเดี๋ยวขอนี่ก่อน เอานี่ก่อนดีกว่า เดี๋ยวเอาหิมะไปด้วยเอาหิมะ ขอสักสองอัน ตายแล้วของเก็บไม่พอแล้วก็ถ้าเกิดจะเอาก็คือเอานี้ โอเคเอาด้วยดีกว่า ครบยังโอเคเราก็คราฟเป็นคราฟได้ไหม นี่เอ้ยคราฟได้ 1 2โอเคเรียบร้อยส่วนที่เหลือสโนว์ไม่ต้องการแล้วไปอุ้ยของโคตรฟูอ่ะผมบอกไว้เลยว่าซีรีส์เนี้ย ของผมโคตรโคตรฟูอ่ะฟูประมาณว่า ได้แต่ของดีๆแล้วก็ มันของเต็มอ่ะอะไรประมาณนั้น ของโคตรฟูอ่ะ ถ้าเกิดใครเข้าใจนะ เรากินอาหารมาเดี๋ยวมันช้า โอเคเดี๋ยวเซฟตรงนี้เลยนะ ไปออกเดินทาง เดี๋ยวสร้างบ้านต้นไม้นะทุกคน ถ้าเกิดผมมีผมกระดูกเยอะกว่านี้นะ ไป อยากสร้างที่โล่งอ่ะอยากสร้างที่โล่งอ่ะ ใช่จะสร้างบ้านต้นไม้ให้ดู เพราะว่าผมสัญญากับคนดูไว้แล้วผมสัญญาแล้วไง ผมเป็นคนไม่ผิดสัญญาหรอก แต่คือถ้าเกิดมันผงกระดูกไม่พอคือมันทำไม่ได้นะ เรียบร้อย เดินไม่ดูทาง โอ้โห เรียบร้อยเด้อเรียบร้อยฮะเดินไม่ดูทางเอา6 โมงแล้วนี่ เรียบร้อย6 โมงแล้วจะได้ทำปะนี่ ไม่น่าจะได้ทำหรอก พอ6 โมงถ้าเกิดมัน6 โมงแล้วผมก็ต้องไปหา อาบน้ำแต่งตัวกินข้าวอะไรประมาณนั้นตามที่ทุกคนเคยไปโรงเรียนเนาะ ปิดคลิปดีไหมทุกคนเพราะว่า เอาไงคือมันก็ถึงเวลาผมไปอันนี้แล้วอะ มีเตียงปะหา save ที่แถวนี้ เตียงมีอยู่ ไปหา save ที่แถวนี้ดีกว่า อยากได้ที่โล่งอะอยากได้ที่โล่งก่อนปิดที่ใหม่อยากได้ที่โล่งอะ แป๊บนึงทุกคนแต่ ขอที่โล่งดีๆเด้อไม่ใช่ที่โล่งแบบน้ำแข็งเด้อ ที่โล่งดีๆอะที่โล่งดีๆอะ มีป่ะมีป่ะมีป่ะ ที่โล่งดีๆที่โล่งดีๆขอร้องเถอะ อยากได้ของแบบดีๆอ่ะ เดี๋ยวอันนี้ก็สำคัญ เพิ่งมาเห็น เอาเห็ดออก โอเคเอาเป็นว่าปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะทุกคนงั้นก็ ไว้เจอกันใหม่ see you again นะครับบ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่นะบ๊ายบายผมไปแล้วเดี๋ยว save เตียงก่อน โอเคงั้นบ๊ายบายนะทุกคนบ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะ เอา